โซนี่กรุ๊ปญี่ปุ่นตัดสินใจย้ายการผลิตกล้องทั้งหมดเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาสู่ประเทศไทยครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาหทัยราษฎร์ สามสิบเอ็ด
โซนี่กรุ๊ปญี่ปุ่นตัดสินใจย้ายการผลิตกล้องทั้งหมดเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาสู่ประเทศไทยครับ นับว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งที่ออกมาต้อนรับในปีเถาะปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม สำหรับประเทศไทยกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องราวที่เรียกกันว่าการลงทุนทางตรงนะฮะ หลายท่านแล้วรู้จักคำนี้ดีเนี่ยมันเป็นคำฝรั่งที่ย่อมาจากคำว่า Foreign Direct Investment หรือว่า เอฟ ดี ไอ กันนะครับข่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาตอนกลางคืนซะด้วยซ้ำไปนะครับ คือเป็นเรื่องการตัดสินใจที่บริษัทโซนี่บริษัทโซนี่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมหลากหลายประเภทแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในประเภทอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่เรียกกันว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเราใช้คำว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันจะคุมหลากหลายทั้งสินค้าและบริการกันเลยนะฮะเรารู้จักกันดีครับว่าโซนี่นั้นเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่โซนี่เป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ามานานมากโดยเฉพาะทีวีอะไรก็แล้วแต่โซนี่เป็นผู้ผลิตเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังนะครับ earbud headphone อะไรก็แล้วแต่โซนี่เป็นผู้ผลิตอะไรครับ ระบบเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์ก็เคยทำถูกไหมฮะโซนี่เป็นผู้ผลิตอะไรครับกำลังจับมือกับ Honda เพื่อที่ทำไมฮะเปิดตัวกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Honda ร่วมมือกับโซนี่นะฮะและโซนี่เองก็เคยผลิตคอมพิวเตอร์ก็เคยทำถูกไหมครับและโซนี่เองก็เป็นผู้ผลิตกล้องอีกเช่นเดียวกันฮะทั้งหมดนี้คือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่โซนี่มีความเชี่ยวชาญมานานมากๆและมีฐานการผลิตกระจายอยู่ในแถบเอเชียอาเซียนรวมถึงโรงงานในประเทศไทยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ออกมาเมื่อคืนก็คือว่ายักษ์ใหญ่ของธุรกิจโซนี่สัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้ประกาศชัดแล้วครับว่าจะย้ายการผลิตกล้องถ่ายภาพ เดี๋ยวนี้เราบอกภาพก็ไม่เชิงแล้วนะเพราะว่า จริงๆภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ปริ้นออกมาเป็นกระดาษเท่านั้นเองถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้มันเป็นลักษณะอยู่ในมือถือก็ยังถือว่าเป็นภาพอยู่แม้ว่ามันจะเป็นภาพอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามนะครับโซนี่เนี่ยได้ประกาศว่าจะย้ายการผลิต ฐานการผลิตกล้องถ่ายภาพ นะออกจากจีนแผ่นดินใหญ่ ทีนี้เขาย้ายเขาก็ควรจะต้องมีขั้นตอนถูกไหมฮะแล้วเขาย้ายเขาจะย้ายอะไรออกมานะครับเพราะว่าทั้งโรงงานโซนี่ในไทยทั้งโรงงานโซนี่ในเวียดนามทั้งโรงงานโซนี่ในอินเดียทั้งโรงงานโซนี่ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ต้องดูครับว่าจะรับอานิสงส์จากการย้ายออกจากจีนเนี่ยคืออะไรกันบ้างโซนี่ประกาศชัดเลยครับว่าย้ายการผลิตกล้องถ่ายภาพเนี่ยที่ขายอยู่ในตลาดอื่นๆยกเว้นตลาดจีนแผ่นดินใหญ่แค่นั้นเองเนี่ยนะครับย้ายออกมาจากจีนให้หมดเพราะฉะนั้นตลาดกล้องถ่ายภาพของโซนี่ที่ทุกวันนี้ขายอยู่ตลาดอื่นๆของทั่วโลกหลักๆแล้วก็จะมีทั้งสหรัฐยุโรปนะครับเอเชียอาเซียนตะวันออกกลางนี่นะครับทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะผลิตในจีนแผ่นดินใหญ่แต่ตอนนี้เขาจะย้ายออกมาทั้งหมดเนี่ยและเลือกไปไหนมายังประเทศไทยก็ถือเป็นข่าวดีแหละครับทีนี้ถามว่าแล้วทำไมจึงยกเว้นตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ ก็เนื่องจากว่าตลาดจีนแผ่นดินใหญ่นี่นะครับยังคงเป็นตลาดที่โซนี่เองก็ให้เหตุผลว่าแม้จะมีการย้ายการผลิตกล้องถ่ายภาพออกจากจีนแผ่นดินใหญ่สำหรับตลาดอื่นๆยกเว้นตลาดจีนเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังให้ความสำคัญในการที่จะดำเนินกิจการธุรกิจอะไรต่างๆในจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไปนะครับทีนี้เราก็มาดูเราก็จะพบชัดเจนว่าเอาตัวเลขกันก่อนคือในปีที่ผ่านไปนี่นะครับโซนี่สามารถขายกล้องถ่ายภาพหรือว่ากล้องถ่ายรูปทั้งหมดแล้วแต่ท่านจะเรียกนี่นะฮะทั่วโลกนะ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านชุด ล้านตัวก็ได้คุณจะเรียกล้านตัวกล้องเป็นตัวก็ได้นะครับปีที่แล้วโซนี่ขายได้ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านชุด แต่ปรากฏว่าในจำนวน สองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านชุดเนี่ยมีแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดที่ขายอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่นี่แหละครับใครเป็นนักบริหารก็จะดีดลูกคิดออกแล้วโอ้โหกล้องตั้งสองล้านกว่าตัวเนี่ยนะแต่ขายในจีนแค่แสนห้าเท่านั้นเองนี่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือตัวเลขในแง่ของอะไรครับผลประกอบการด้านของส่วนแบ่งตลาดและก็ market share ก็ว่ากันไปนะครับเพราะเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ตัดสินใจ นะ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของกล้องโซนี่ที่ผลิตเนี่ยส่วนใหญ่ขายตลาดต่างประเทศยกเว้นจีนมันอาจจะเหลือประมาณแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับที่อยู่ในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้นเองถูกไหมครับนั้นนี่คือในเชิงของตัวเลขที่สนับสนุนการตัดสินใจย้ายมาผลิตในไทยประเด็นที่สองทุกคนทราบดีครับว่าปีที่แล้วเนี่ยนโยบายไม่อยู่ร่วมโควิด สิบเก้า นี้นะครับทำให้ไม่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดเล็กกลางใหญ่ต่างประเทศหรือว่าสัญชาติจีนเนี่ยปวดหัวอยู่ยาก ค่าใช้จ่ายก็สูงปิดปิดเปิดเปิดโรงงานอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกที่เจอกันทุกบริษัทที่ทำงานอยู่ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นโซนี่เองก็ต้องลดความเสี่ยงในการที่จะพึ่งพา ห่วงโซ่การผลิตทั้งหมดที่เชื่อมต่อกันระหว่างเอเชียอาเซียนและก็จีนแผ่นดินใหญ่เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจหรอกครับวันดีคืนดีก็อยู่ดีๆก็เปิดประเทศเร็วกว่าที่ทุนนึกถึงกันเอาไว้นี่คือความไม่แน่นอนของจีนเห็นไหมฮะและตอนแรกก็บอกว่าจะใช้นโยบายนี้ต่อทำไปทำมาก็กลับลำกันแบบชนิดที่ ยูเทิร์น เสร็จแล้วก็มาเล่นเปิดตลาดออกนะครับดังนั้นถ้ามองกันระยะยาวๆและอันนี้เป็นบทเรียนสำคัญของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมของโลกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตะวันตกเอเชียเขาเข็ด ถ้าใช้ภาษาภาษาไทยเลยนะฮะก็เข็ดกับนโยบายของจีนอย่างชนิดที่หยิกเล็บเจ็บเนื้อจริงๆฮะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขณะนี้มันทำให้ต้นทุนเขาเพิ่มสูงขึ้นและประกอบกับเงินเฟ้อก็ขึ้นต้นทุนทางด้านพลังงานก็ขึ้นความไม่ไม่แน่นอนเศรษฐกิจโลกก็มาเศรษฐกิจเองก็จะเกียร์ถอยกันแบบมาลมาล่อ ตัดสินใจครับ โซนี่เลยตัดสินใจด้วยประเด็นที่สองคือลดความเสี่ยงในการผลิตในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับดังนั้นพอตัดสินใจจะออกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะนั่นก็หมายความว่าต่อไปแล้วเนี่ยแล้วตลาดของจีนนะครับหรือว่าโรงงานของโซนี่ที่อยู่ในจีนเนี่ยก็ต้องมีกำลังการผลิตลดลงถูกไหมฮะน้อยลงไปเรื่อยๆและจะผลิตอะไรล่ะครับนะฮะพอไปดู Product ของ Sony ที่กางกันออกมาทั้งหมดก็จะพบว่าสำหรับในจีนแล้วเนี่ยนะครับ Sony ก็จะยังใช้โรงงาน Sony ในประเทศจีนเนี่ยผลิตเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองคือหนึ่งเกมคอนโซลหรือเครื่องเล่นเกมคอนโซลอันนี้สำหรับวัยรุ่นที่คนที่ชอบเล่นเกมก็คงจะรู้จักเกมคอนโซลของ Sony นะครับไม่ว่าจะเป็น PlayStation อะไรก็ว่าไปนะครับสองผลิตโทรทัศน์ของ Sony อันนี้ Made in China ต่อไปนะครับตามติดมาด้วยเลยครับเลนส์กล้องถ่ายภาพของ Sony ก็จะผลิตอยู่ใน Made in China ต่อไปแต่ทีนี้แหละครับ body ของกล้องนะฮะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับกล้องของ Sony จะเป็น Made in Thailand นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีรับกับประเทศไทยในช่วงของต้นปีกระเถาะกันเลยนะครับเรียกปีกระเถาะเลยนะ <laughs> คือปีกระต่ายบวกเถาะนะครับ ทีนี้ถามว่า ในแง่ของ Sony เนี่ยนะครับชั้นเชิงชื่อเสียงส่วนแบ่งตลาดของกล้องถ่ายภาพโซนี่ระดับโลกเป็นยังไงเนี่ยปรากฏว่าโซนี่เนี่ยเป็นอันดับสองของโลกครับในแง่ของกล้องถ่ายภาพนะครับโดยอันดับหนึ่งนั้นก็เป็นของ Canon ปรากฏว่าโซนี่นี่นะครับมียอดขายมียอดขายกล้องถ่ายภาพทั่วโลกในปีงบประมาณของบริษัทโซนี่เนี่ยสิ้นสุด สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับทำมูลค่าได้ถึง สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าทำได้ถึง หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าดูพอร์ตนะครับหรือว่าดูสินค้าทั้งหมดที่ภายใต้แบรนด์ของโซนี่แล้วเนี่ยปรากฏว่ากล้องถ่ายภาพโซนี่นี่นะครับคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มธุรกิจสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของโซนี่นั่นเองนะครับมันนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับประเทศไทยกันเลยนะฮะว่าโซนี่ตัดสินใจแล้วนะครับที่จะย้ายการผลิตกล้องถ่ายภาพนะครับเรียกได้ว่าเกือบจะทั้งหมดเลยฮะมาที่ประเทศไทยกันนะครับรับกับข่าวแรก kick off กันไปก่อนแล้วก็จะลืมด้วยคำถามของเรานะฮะผมเปิด รายการไปแล้วนะฮะว่าปีนี้ยังไงเมืองไทยมีเลือกตั้งแน่นอนราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศไปแล้วในการให้มีกฎหมายลูกออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้ก็เป็นข่าวครึกโครมกันไปสายการเมืองสายข่าวการเมืองก็ไปนั่งไล่ถามกกตพร้อมไหมนับถอยหลังจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่เปิดตัวพรรคใหม่พรรคเก่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่คำถามเปิดของเราในวันนี้ผมถามว่า สมมุติพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้งทั่วไปในประเทศไทยนะครับคุณจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปหรือไม่ไปส่งครับ